สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางจากลี่เจียงไปแชงกรีล่านะครับ โดยรถตู้ ซึ่งพวกเราให้ทางที่พักที่ลี่เจียงประสานงานจองให้ ผ่านทาง WeChat นะครับ ในราคา 110 หยวนต่อคน ส่วนตอนนี้ไปแชงกรีล่ากัน
เย้
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนรถ
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
สามล้อนะครับผม
<laughs>
<laughs> หรือรถเขาเรียกว่ารถอะไรเดี๋ยว
รถซาเล้งเหรอเหมือนรถซาเล้งเนาะ <laughs>
รถซาเล้งเหรอรถกระป๋อรถสามล้อนะ สรุปใช้เวลาประมาณไม่ถึง2 ชั่วโมงครึ่งนะประมาณแค่2 ชั่วโมง20
โอ้ใช่ดีอ่ะ
นาทีจากลี่เจียงนะครับ มาที่แชงกรีล่านะ
เออ
โดยรถตู้นะครับผม โดยสารมากับ ชาวจีนอีก6 คนนะนักท่องเที่ยวจีนเนาะ
อือฮึ
เขาก็มาส่งในตัวเมืองเนี่ยครับที่เห็นเลย เป็นเหมือนตัวเมืองเมืองเก่าของเขาเนาะ
อืม อ่ะฮะ
Old Town of ลี่เจียง เอ้ย Old Town of แชงกรีล่านะ
ฮะ
แล้วคือเหมือน ทุกอย่างคือที่พักอ่ะเขา co ให้เราหมดเลย เราผมขอแค่ WeChat เขามาแบบ แล้วก็บอกเขาแหละว่า เนี่ยที่อยู่เรา ของที่แชงกรีล่าอยู่ที่นี่นะเขาก็ติดต่อ
อืม
ตั้งแต่รถตู้เนาะ
อืม
ติดต่อรถตู้ไว้เลย แล้วเขาก็พามาส่งรถตู้
อ่ะฮะ
เสร็จแล้วรถตู้ก็ co กับที่พักให้อีก
อ่าฮะ
โทรหาที่พักแล้วที่พักก็เอารถซาเล้งมารับได้แหละครับ
อ่าใช่
เพราะว่าดูถ้าดูจากพื้นอ่ะ เนี่ย
ยากอยู่เด้อ
เออ
ใช่
คือพื้นมันเป็นพื้นหินนะครับมันยากต่อการไถ
อ่า
ไอ้รถ
<laughs>
<laughs> ไถกระเป๋าเดินทางมา
เออเออ
เออ ก็เลย อันนี้เหมาะสุดแล้วครับ
เออใช่นั่นแหละถ้างั้นอ่ะคือถ้าเกิดว่าอ๋อไปโรงแรมเสร็จปุ๊บก็ต้อง คุย <laughs> ก็ต้องขอไอ้นี่ขอเนาะขอ WeChat ขอเนาะเออ WeChat นี่คือสำคัญมาก
ขอ WeChat เออ เออสมัครเอาไว้นะครับ
<laughs> ดูสิ
ถ้าใครจะมาจีนเนาะ
ใช่
พิมพ์ไทยพิมพ์อังกฤษได้หมดนะ เดี๋ยวเขาไปแปลเองเพราะว่าใน WeChat มันมีกดแปล
ใช่
เออ
ทุกคนดูดิถ้าเราลากกระเป๋าขึ้นมามันจะสุดยอดขนาดไหน
<laughs> เหมือนเมื่อวานลี่เจียงเราลากไปสักพักหนึ่งก็หนักอยู่ไม่ไหว โอ้โห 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 โอเคครับ
สุดยอด
ประมาณนี้ก่อนละ แขนเขินปวดหมดละ อันนี้นะครับ โรงแรมที่พักของเรานะครับผม มีลาเกสเฮาส์ครับ มาถึงแล้ว อันนี้นะครับ ห้องของเรานะครับ
โอ้สวยสวย
103 เตียงคู่นะครับ เราสั่งเตียงแฝดทุกครั้งอยู่แล้วนะ
เฮ้ยสวยอ่ะห้องหอมด้วยห้องใหม่จังเลยอ่ะคุณดีอืมดีมากเลยดีมากเลย
เนาะโอเคเนาะมีแบบ นี่นะครับน้ำแหนมกาเกลือนะ
อืม ดีมาก
ห้องน้ำครับผม โม่ใหม่นะ
ใหม่มาก
อืม ว้าว
แทบอยากจะขากลับอยากจะมานอนที่นี่ต่อนะ
<laughs> เออ ประมาณนี้ครับผม ห้องนี้ก็900กว่าบาทนะครับผม
ห้องดีมากเลยอ่ะ
ครับห้องดีครับ สำหรับปลั๊กที่นี่นะครับปลั๊กที่ไทยเรามาก็ใช้ได้หมดนะ เออ ไม่จำเป็นต้องเอา Universal มานะครับหรือว่าถ้าใครอยากเอามาเผื่อก็ได้ครับ เนี่ยเพราะว่าบางที่ปลั๊กสามตาอาจจะเป็นรูแบบนี้ครับ ออกเดินทางได้3 2 1
แฮ่
<laughs> ก็เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวจะไปไหนก็ดูกัน ในคลิปได้เลยนะฮะ บ้านมันก็จะเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่งเนาะ
ใช่
จากที่ลี่เจียงนะครับ
อันนั้นก็จะเป็นชุดอีกแบบ ก็สวยอีกแบบ
ร้านเช่าชุดนะฮะโคตรเยอะ
โอ้ยเนี่ยอยากไปแบบ ว่าอันเนี้ย
แต่ไม่รู้ยังไงใช่ไหม
เออไม่รู้เขา ไป
โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
ออกจากทางนี้
ที่นี่เราสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีใบขับขี่ เพราะว่าเป็นประเภทเดียวกับจักรยานนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็กำลังอธิบายให้เราฟังนะครับว่าเส้นทางไปยังไงโดยใช้ Google Translate นะครับ ทางร้านแนะนำให้เราใช้แอป AMAP นะครับ แอปนี้ หลังจากที่เราเข้าแอป AMAP มาแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่จุดหมายปลายทางที่เราจะไปนะครับ เป็นภาษาจีนนะครับผม เห็นแต่ภาษาจีนเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราสามารถเอาแคปภาพนะครับไปแปลใน Google Translate ได้เหมือนกันนะครับ โดยแถบด้านบนนะครับเราจะเห็นว่าเป็นการเดินทางในลักษณะต่างๆนะครับ รถยนต์ รถสาธารณะนะครับ เราก็ไปหาที่เป็นจักรยานหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ครับเราเจอแล้ว แล้วเราก็สามารถกดล่างขวาครับสีเขียวๆเพื่อ direction ไปได้เลยนะครับ
2 years later.
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังขี่เช่าสกูตเตอร์นะคะ
กว่าจะเช่าได้นะครับผม
<laughs> กว่าจะเช่าได้
ล่อกันไปครึ่งวันเลยทีเดียว
Google Translate กันไปนะฮะ
Google Translate กันไปนะข้อดีของ Google นะเฮ้ยดูดูนู่นดูนู่น
เฮ้ยแต่ก็สนุกดีไม่ต้องเดิน โอ้ดูคนดูนู่นดูนู่นสวยไหมสวยไหม
เห็นไหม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  เห็นวัดไหม
โอ้
หิวอยู่เนี่ยกินอะไรดิ
หาอะไรกินก่อนแล้วก็ค่อยไปแต่งตัวนะ
โอ้ ก็เดี๋ยวเราค่อยบอกแล้วกันนะว่า
ใช่ใช่
วิธีการเช่าอะไรยังไงเนาะราคาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มั่วๆกันไปครับผม
เออ
ไม่มีอะไรยากเกิน Google Translate
จริง เพราะว่าเขาก็ไอ้นี่เราเต็มที่เหมือนกันเขาก็แบบว่าช่วยเหลือเราเต็มที่นะ
ก็บอกไปเลยละกันว่ามันก็ราคาก็
โอ้เนาะโอ้เนาะโอ้เนาะ <laughs> ต้องมีป้าย
อ๋อมันต้องชิดขวาปะขวาช้าอย่างงี้ปะ
ไม่รู้ต้องมีป้ายมือใหม่หัดขับนะบอกได้เลย
ก็ ทั้งหมดมัน1วันเนาะเกิน2 ทุ่มก็70หยวนนะ 350 บาท
ใช่ อือฮะ
แล้วก็ เขาให้ขับไม่เกิน 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่ามันไม่แต่
ใช่
<laughs> เขาบอกว่าหน้าปัดอ่ะมันบอกแค่20นะแต่คุณอย่าเคยขับเกิน40
<laughs> อ่าฮะ
รถนี้มันขับได้120นะครับก็แบตน่าจะหมดมันมีแบตเต็มอยู่เนี่ยแบตบอกตรงหน้าปัด
120 กิโลเมตรอืม
เนี่ยบอกว่าแบตเห็นแบตปะ
อืม
เนี่ยแบตมีแบตบอกอยู่มองไม่รู้เห็นปะ
ไหนไหน อ่า ฮะไม่เห็นหรอก <laughs>
เพราะว่าถ้าไม่เช่าผมว่าหนักอยู่นะ
ใช
เดิ่นอะหนัก แล้วเนี่ยเราเช่าเราไปวัดก็ได้เราไปทะเลสาบก็ได้
จริง ถูกต้องแต่ตอนนี้หาข้าวกินก่อนใช่แล้ว
นี่แล้วเฮ้ยทางนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยโม
ก็เลยบอกว่าแถวเนี้ยมันเหมือนจะมีของกินนะ
โอ้ยใครๆมาก็แนะนำให้หาร้านเช่ารถไว้นะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้อยู่จุดไหนกันไม่รู้ <laughs> จะไปคืนถูกไหมเนี่ยอ๋อเขาเขียนว่าห้ามจอดเหรอ
เหรอ อืม
เนี่ย
โดนล็อกล้อตั้งแต่ชั่วโมงแรกนะคะ อึ๊บโอ้โห เขาห้ามจอดแต่ว่ามีคนจอดอ่ะ
มันไม่ต้องแบบมีล็อกคออะไรเหรอ
เออแต่ว่าแค่เอากุญแจ
แล้วหมวกอะใส่ไปเลยปะ
ใส่ไปเลย
เดี๋ยวหายอะ
<laughs> นี่เหรอ
จำไม่ด้วยนะจอดไว้ไหนอะ
วิถีนักท่องเที่ยว จอดไว้ข้างหน้าเลยอ่ะ
เขาให้เสื้อมาอีกตัวหนึ่ง
เออเพื่อเอาไว้กันลม
เพราะว่าเขาบอกว่าคนขับหนาวมาก
อ่า อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะคะอุ้ยมี ต้มกบด้วยบิง
ฮะ
มีต้มกบด้วย
หนู
จ๊ะ ฮะ นี่ข้างในนี้เป็นแบบ นี่ มีปลาต้ม มีของกินนะคะ ร้านพิซซ่าเขามีแบบสเต็กด้วยอ่ะดูน่ากินเชียว นะคะโอ้ พ่อหนุ่มไบซิเคิลนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในฟู้ดนะครับของโซนหน้าทางเข้าของ เมืองเก่าแชงกรีล่านะครับ โอ้ ลักกินก็มีครับ ตรงนี้เหมือนมีกาแฟเยอะอยู่นะ อันนี้ก็กาแฟเนาะอันนี้ก็กาแฟ
ใช่น้ำเยอะมากเลยเนาะ
ปกติเห็นร้านกาแฟหายากอยู่ อันนู้นก็กาแฟครับคอฟฟี่นะ coffee ครับผม อันนี้มอเตอร์ไซค์ของเรานะครับ ปกติอยู่บ้านก็ไม่ได้ขี่นะ โอเคครับแล้วก็ร้านที่เราหากินก็หาง่ายๆครับผมเป็นหม่าล่าเนาะ เนื้อเสียบไม้นะครับผมประมาณนี้ มาแล้วครับผมอันนี้อะไรครับ
หนังไก่ทอด
หนังไก่ทอด3 หยวนนะ15 บาท
อันนี้เป็นเหมือนแบบไส้กรอกหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
แล้วก็ไส้กรอก เนื้อปะเนื้ออะไรไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกว่าอะไรของดังอะไรไม่รู้
อะไร ตลอด5 หยวนนะอันนี้25 บาทนะชิ้นใหญ่อยู่เหมือนกัน
อ่า รองท้อง
ลองท้องแล้วก็3 ชั้นนะครับ10 หยวน50 บาท50 บาทที่กี่ไม้10 ไม้ ไม้ละ5 บาทเยอะอยู่นะ เห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยอร่อยอ่ะ
โอ้ฮะ
อร่อยอ่ะจริงๆ <laughs> ได้ไหมไม่ได้
texture มันดีมากเลยอ่ะ
<laughs> กรอบ
คือมันกรอบอ่ะ อร่อยจัง เฮ้ยหนังไก่อร่อยว่ะเขาเหมือนเป็นร้านแบรนด์
อร่อย เออ
Take Away Kebab ว่ะ ชื่อร้าน อร่อยเนาะ หมูสามชั้นครับ อร่อยกรอบเหมือน เบคอนอ่ะเหมือนเบคอนอ่ะ
เออเออ อืม
โคตรดีเลย
อโย มือครูไม่อยู่ เราขอเปิด นี่มันคือตูดไก่ทอดนะ <laughs> ตูดไก่มาล่านะคะไหนลองชิมซิ อืม โคตรอร่อยอะ ตูดไก่ทอด เด็ดมาก
ความพยายามของเราไม่เคยยอมแพ้ กินอะไรอยู่ครับ
<laughs> กินตูดไก่
เป็นไงบ้างครับ
อ่ะ
ฮะตูดเลยเหรอ
ตูดเลย
กินได้ทั้งหมดตูดเลยปะ
เออ เป็นไง อร่อยนะ
อร่อย
อร่อยนะ
นุ่ม
อร่อยเห็นไหม เปิดโลกนะคะ
ตูดดีตูดดีตูดไก่ดี เมื่อกี้ผมมาสั่งชาร้านนี้มันชาแพนด้านะ เช่นเดิมร้านนี้เขาไม่มีให้ <laughs> ไม่มีเมนูไม่มีอะไรนะมีเมนูแหละแต่ว่ามันไม่สามารถสั่งหน้าร้านได้อะใช่ไหม มันจะต้องสั่งผ่านแอปเขาเท่านั้นนะแล้วแบบสมัครก็ยากเพราะเราก็ไม่มีเบอร์อะไรเงี้ยก็กดมั่วๆไปเอาได้เฉย นี่ครับ มันเป็นเหมือนชาเผือกใช่ไหม ชาเผือก มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ชานมเผือกนะ อ่ะเชิญชิมค่ะ เชิญชิมก่อนเลยค่ะ
ดูดไม่ขึ้น
ติดเผือกเหรอ
เออ อืม สดชื่นเลย อันนี้คือไม่ได้ลดน้ำตาลไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรนะธรรมดาปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่างใส่น้ำแข็งน้อยพอจะได้น้ำเยอะ
แสดงว่า เขาก็ไม่ได้กินหวานเวอร์นะ
ๆไม่ได้หวาน
เหมือนบ้านเราอะหวานกว่าเยอะเลยพวกแนวเนี้ยอย่างกาแฟก็ไม่ได้หวาน
อร่อยดีแบบรสชาติแบบ
อร่อย
ชานมแบบ light ๆอ่ะ ไม่ได้หวานมากหวานกำลังดีสำหรับเราเลยอะกำลังดีเลยอะ เพราะว่าบ้านเราติดหวานว่ะ อันนี้คือหวานกำลังดีมาก
อืมใช่ อ่ะ
ก็ก่อนที่เราจะไปหาจุดถ่ายรูปนะครับ เราก็ขี่มอไซค์กันมา เช่าชุดครับ ตามแบบสไตล์ดาวี่นะ นี่ ร้านนี้ครับที่เรามาอยู่ใกล้ๆที่พักเรานะ ว้าว นี่มีให้เลือกเยอะไหมครับ
มีเลือกเยอะสวยสวยสวย สไตลิสต์แต่งตัวให้อยู่นะคะ นี่คนแต่งตัวก็แบบงานดีนะทุกคนร้านนี้
อย่างเท่
<laughs> อย่างเท่อะ ว้าว โอ้ยดูดี
ลุคกูดเหรอ
Look so good
แล้วเสื้อทำไมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวเขาจะต้องเอาข้างๆไหมแบบว่าเอาให้มันตกอ่ะเออ
อ๋อเหรอ
เหมาะมากเหมาะมาก แล้วก็หัวก็แบบว่าฟูๆอ่ะนะ อันไหนอันนี้ เอานี่ไงนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำให้ดู
อ๋อเอาเสื้อ
ว้าว เฮ้ยเท่อะดิงดิงใช่เท่มากเลยอ่ะ
เท่อะ อ้วนปะกลมอยู่
มันก็นิดหน่อยแหละมันก็เป็นทรงสไตล์เขา โอ้ดูดีเฮ้ยดูดี
ประมาณนี้ ไฟแดงแรกของเรานะ มันก็จะงงๆนิดนึง
โอ้ยนี่ข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวให้ใครข้างหลังเขาไปก่อน
เอาเหรอนี่เรามาทางจักรยานนะครับผมหรือว่าเป็นทางรถไฟฟ้านะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
มีต้นสนแดง โอ้สวยมากเลยนะทุกคน เนอะ
เย็นแหมแขนมาก
เย็นมากเลย ว้าวโอ้นี่แหละที่ชอบเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เราจะมาถ่ายรูปนะโอ้โหดูความเวิ้งว้างของ หญ้าของ สุดยอดเนาะ เวิ้งว้างมากเอ้ยโอ้โหแล้วมี เครื่องบินกำลังจะลงด้วยนะฮะใครเห็นบ้าง บินมาลงที่นี่เลยนะครับแชงกรีล่านะ <coughs> นี่ครับทุกจุดของสองข้างทางนะที่เราอันนี้ถนนที่เราขี่มาเนาะ ถ่ายรูปไปทุกจุดเลยครับผมโคตรสวยยังไปไม่ถึงไหนเลย ถ่ายตลอดทาง ดู สุดยอดนะ สุดยอดมาก ไปถ่ายกับน้องยักษ์หน่อย น้องงัว น้องยักษ์ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับน้องนะครับผมไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวน้องตกใจ นะครับผม น้องงัว น้องยักษ์ น้องอะไรสักอย่าง แล้วก็ตากล้องของเรา
ป้าขออีก
โอเคครับ
ผลไม้เจอผลไม้นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าองุ่นอะไรสักอย่าง
โอ้ลูกใหญ่มาก
ที่บ้านเราน่าจะแพงอยู่นะ
ใช่
จำได้
หันแสง
โลละหลายร้อย
โอ้เนี่ยอันนี้100 เดียว
100 เดียวครับผม
โอ้เนี่ย
คือนั้น
โอ้ทุกคนดูทับทิมเด้ ใหญ่มากเลยนะ
โลครึ่ง น้องนูโลครึ่ง
โลครึ่ง100 เดียว
คือเขาขายโลละ15 หยวนโลละ75 บาทเนี่ยโลครึ่ง ถูก
อร่อยด้วยอร่อยเออเนี่ยเขามีส้มด้วยโอ้มีตั้งหลายอย่างอันนี้ลูกอะไร นี่เราดูส้มโอเขาดิ ดูส้มโอดิเออส้มโอลูกใหญ่มากส้มโอสีทองด้วยอ่ะ
มอไซค์คู่ใจของเรานะครับ ตอนนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บน ทุ่งหญ้านะฮะ ในแชงกรีล่านะครับ ตากล้องของเรา ผมพยายามขี่มอเตอร์ไซค์หาที่จอดนะครับผม <laughs> เราขี่มาได้ตลอดนะ ไม่มีหยุดยั้ง <laughs> อะไรนะ ตากล้องของเราครับผม <laughs> สุดยอดครับ วิวนี้สุดยอด ตากล้องของเรา มองไม่เห็นเลยหน้าปัดเป็นยังไง
มืด
ไม่เป็นไร เราเดินไป
โอ้ยหนาว
ไปถ่ายกับม้าดีกว่า นี่มีม้าตัวนี้ด้วย ไปไหม วิวดีมากครับผม ตรงนี้ ตอนนี้ก็เก็บรถมอเตอร์ไซค์นะ ไปคืนเขาเรียบร้อยแล้ว
หนาว
แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินนะครับ ยังไม่ได้กินเลย หนาวมากเนาะ
หนาวมาก
ที่เนี่ยอุณหภูมิเขาบอกว่าประมาณสัก 8-9 องศา แต่ผมว่ามันน่าจะศูนย์อะ รู้สึกเหมือนศูนย์อะไรเงี้ย
ขาสั่นเลยอ่ะ
แขนเขินนี่ชา
จริง จริงตรง
ที่นี่หนาวกว่าที่ลี่เจียงเยอะนะ ถ้าถามผมเยอะเลยอะ
เยอะเยอะ
แล้วก็คือเหมือนความสูงใช่ไหมลี่เจียงมันประมาณ 2,000 อะ
อืม
ประมาณดอยอินทนนท์อะมันก็เย็นอะเย็นแล้วอะหลักเดียวแล้วอะ แต่ <laughs> ที่นี่ 3,100 นิดๆนะ 3,160 มั้งอย่างที่ดูนะ
โอ้ยหน้าช้างมากแม่
ก็สูงมาอีก
รีบ
1,000
อ๋ออุ่นเลยอ่ะทีนี้
อ๋อ ไม่ใช่ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันครับผม
<laughs>
เขาบอกว่าที่นี่เนื้อจามารีนะใช่ไหมที่ดังนะ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ดูแต่ละซอยเดี๋ยวครับผมว่ามันแบบ
อุ้ยสวยมาก
มันสวยมากเนอะ
มันดูอันเนี้ยมันดูมีความเป็นแนวโจรๆนะเนาะ นึกออกปะ
<laughs> เหมือนแบบว่าลงเตรียมอย่างเงี้ยเหรอ ไม่เป็นสมัยก่อน
เป็นแบบ
<laughs> เรียกไง
ต้องเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบขี่ม้ามาแล้วก็คือมันจะมีความเถื่อนๆกว่า
กว่าลี่เจียงนิดนึงนะ
ลี่เจียงนะเออหมายถึงเราจะต้องแต่งชุดอย่างเงี้ยเป็นชุดแบบดำๆเป็นแนวแบบมีถือธนูอ่ะ
เพราะมันก็แบบแนวทิเบตเนาะที่นี่ ดูแล้วแบบเขาแต่งชุดกันเยอะมากเลยนะ
ใช่
แต่งชุดแบบว่า
สวยอ่ะ
ท้องถิ่นเนาะ
ไม่เหมาะอ่ะ
เนี่ยดูดิแต่ละคนเนี่ย น่ารักไหม
มันได้อีกอารมณ์หนึ่งเนาะ อันนั้นก็เป็นแนวแบบ
แอบ ไม่ได้แอบถ่ายนะถ่ายให้เห็น
<laughs> โอ้
โอ้มีเต็มเลยว่ะ
เออ
เนื้อจามารี โอ้
เยอะเยอะ
เนี่ยเขาบอกราคาเลย อะไรก็ไม่รู้นะลองไปเอานะ138 หยวน158 หยวน น่าจะเป็นแบบหม้อ
แต่ชุดพวกแนวเนี้ยว่าปะแนวโจรๆน่ะเนาะ แนวแบบจอมโจร
พรุ่งนี้จะให้ผมใส่ชุดอีกแล้ว แต่ที่นี่คนจะค่อนข้างน้อยกว่าที่ลี่เจียงนะ ที่ลี่เจียงคนจะหนาแน่นกว่า
เนาะ
แล้วแบบทางเดินบอกว่ามันน่าจะไกลกว่าพอสมควร <laughs> พอรู้สึกเหมือนแบบมันขึ้นเขาขึ้นอะไรเยอะกว่า
ใช่ใช่
เออ
อันนั้นคนอันนั้น
มันสูงอะเนาะอย่างว่า
แล้วน้องนูนูว่าที่เนี่ยวัยรุ่นอะหนุ่มสาวเยอะกว่าหมายถึงว่า
ใช่ใช่ที่ไหน
ที่เนี่ยเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว
อ๋อเออเออเออ
มากกว่าที่จะเป็นแบบว่าอย่างถ้าที่นี่เจเขาจะเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์นะกรุ๊ปทัวร์ใหญ่ๆ
ครับผมเออ
แต่นี่เราว่าเขาจะมากันเป็นแบบว่า
แต่ว่าลี่เจียงมันจะดูมีความแบบ ร้านค้าอะไรเงี้ยมันจะแบบแน่นอะไรกว่าเออแบบเออ
จริงๆ ใช่
ที่นี่ก็อาจจะแบบกระจายตัวกันไป
ก็มีเสน่ห์อุ้ยนี่คนเต็มเลย
มีเสน่ห์แตกต่างกันนะ
เฮ้ยอันนี้ว่ะอันนี้ว่ะเต
เออว่ะคนเยอะว่ะน่าสนใจว่ะ
เอาปะ
ลองดูลองดู แอบถ่ายนะแอบถ่ายสาวนะน่ารักไหมน่ารักไหม สรุปก็เข้าร้านใกล้บ้านนะ นี่ฮะ โอ้นี่ชุดเล็กนะเนี่ย โอ้ so big อะ so big อะ small size
数一下就可以了啊，
โอ้โห
稍等一下啊。
โอ้
โอ้ ยังดีนะที่เราสั่งอันเล็กมา
ชุดเล็กเท่าไหร่นะ ผมสั่งเซตเล็กไปนะครับ168หยวนนะครับคูณ5เข้าไปนะครับ
168
แล้วดูมา นี่ขนาดเซตเล็กได้โคตรใหญ่ ใหญ่มากมีอะไรบ้างเนี่ย เนื้อจามารี เนื้อยักษ์นะ ดูความเดือดของ ซุปของเรานะครับผมหม้อไฟ
หม้อไฟของจริง
หม้อไฟจามารีนะครับผม เขาไม่มีช้อนมาให้เรานะครับเราก็คงต้อง
อืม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 
ยกซดเอานะ
น้ำจิ้มเขาคือสตรองเขาเผ็ดเลยนะเผ็ดเค็มปะน้ำจิ้มเขาอะ
โอ้ หอมหวานมาก แล้วมันเหมือนมีกลิ่นมิ้นท์อ่ะ อืม โอ้ very good ดูความปะทุ เป็นไงครับชิมรสชาติยัง
อันไหน
น้ำซุป
หวานหวานน้ำซุปหวาน
เนาะอร่อยเนาะ
ส่วนไอ้ ส่วนไอ้เนี่ย
อะไรจ๊ะ
น้ำจิ้มเขาจะเผ็ดเค็มเผ็ดเค็ม
เออน้ำจิ้มเป็นไง เผ็ดเค็มนะน้ำจิ้มหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม
ใช่ น้ำจิ้มเหมือนหน้าตาเหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะแต่ว่ารสชาติไม่เปรี้ยวก็คือเผ็ดเค็ม
เออ ครับผม อุ้ยเปื่อยมาก คือแค่เอาแบบเนี่ยตะเกียบ ยีออกมาออกเลยอะ
อ๋ออันนี้ ยอดไอ้นี่
ฟังแมวเหรอ
ยอดถั่วน่ะ
เจ้าอะไรนะ
ยอดถั่วอะไรสักอย่างอะมีอยู่นะที่ขายที่ตลาดจีนยูนานอ่ะ
เหรอ ชิม อืม
เป็นยังไง
โคตรดี
อ่ะเอาผัก เดี๋ยวมากินผัก
อันนี้ไม่จิ้มนะแบบกินแบบ original
อ่า
เนี่ยดาวีเอาไปกิน ไม่มีเอา
เชี่ยเชี่ย
อร่อยมากเป็นเนื้อตุ๋นแบบอร่อยมากอะ
หรอ
น้ำตาจะไหล หิวอ่าอร่อยอร่อย
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
ก็อร่อยอ่ะ
เฮ้ยมันอร่อย
อร่อยจริง
แล้วมันไม่ได้มีกลิ่นที่เรารู้สึกว่ามันแปลกหรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอร่อยมากอร่อยมากทุกคน
นั่นน่ะดิ อันนี้คือแบบ อร่อยเลยตุ๋นพอดีเลย
เฮ้ยอร่อย
ไหนใส่น้ำจิ้มไปเมื่อกี้
คือเขา เผ็ดเลยนะเจ๊ว่าปะ เผ็ด
ได้อยู่อ่ะ
เขากินเผ็ดเลยเตะได้ให้
ได้ใส่น้ำซุปเยอะอยู่ก็เลยแบบพอบรรเทา
ได้โชว์ให้เพื่อนดูยัง
โชว์แล้ว
เนี่ยเหมือนน้ำหน้าตาเหมือนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
พริก พริกล้วนๆ อร่อย ซดน้ำซุปตามไหม มันเหมือนเป็นแบบใบมิ้นท์ใบอะไรสักอย่าง
ใบสะระแหน่
สุกอย่างผัก
ให้ใส่ให้แบบ
เขามีเส้นให้ด้วยนะ
เออ
โดนปะ
โดนโดนเอ้ยไม่ใช่แบบว่าได้แล้ว
โทษ มีเต้าหู้นะครับเหมือนกัน ลองกินอันนี้ดีกว่าเนื้ออันนี้หมู
คนมีขาฝั่งนี้มีเอ็นนะ
โอเคโอเคกินอันนี้เนื้ออะไรอะอะไรสักอย่างเนาะ
เออเนื้ออะไรสักอย่างเป็นเหมือนแบบ
แต่ว่าเปื่อยมากแบบ คีบมานิดเดียวแบบหลุดแล้วอะ
เชื่อ
เอาชื่อ
ทำ
เอาชื่อ
โอ้คำพูด very good
อร่อยมาก
อืม เขามีปรุงอ่ะไปดูได้ปะตรงนั้นเขามีปรุง น้ำ
ไปดูเลยได้
เดี๋ยวเราปรุงน้ำจิ้มหม่าล่าให้
โอ
เหมือ้นเลยนะ
มีน้ำจิ้มให้ปรุงด้วยเพิ่งเห็นพริกกระเทียม
yes ก็ว่าทำไมเขากินเผ็ดนะ
เนี่ยอันนี้น่าจะอร่อยเลย
Yes yes yes
โอเคครับเดี๋ยวให้ดาวี่ปรุงเนาะ
ระวังค่ะระวัง
อันนี้น่าจะเป็นส่วนของเอ็นนะครับผมเอ็น กินน้ำจิ้มเดิมไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งค่อยว่ากัน ใครชอบมันๆอันนี้ดีเลยเป็นเอ็น นุ่มทุกอย่างไม่มีเหนียว กลิ่นไม่พึงประสงค์ก็ไม่มี อร่อย สำหรับผมนะเป็นกู๊ดมาก ใครมาแชงกรีล่าแนะนำนะครับ เมนูนี้แนะนำเลย
ฮะ
เออ
แต่ก็เกรงใจเขา
น้ำจิ้มมาอีกรอบนะครับ เขาเห็นดาวี่ไปส่องๆเขาเลยทำให้
หมาล่า
สรุปว่าหม่าล่าลิ้นชาไปเลยแต่ก็เปรี้ยวๆเพิ่มนะ
ชา แต่ว่ามัน
เออแต่ว่ามันเกิน ใครชอบหม่าล่านะน้ำจิ้มนี้อย่างเด็ด
อืม
โอเคครับขอตัวไปกินก่อนอร่อยมาก แนะนำเลยนะครับสำหรับ หม้อไฟจามรีนะครับผม คือถ้าใครยัง กินหมดแล้วแบบยังไม่อิ่มนะก็สั่งแยกเป็นแบบจานๆมาได้
อ่าใช่ใช่
เขามีให้เลือก
ใช่
เมนูเอากลับไปละลืมถ่ายให้ดูประมาณนั้นครับผม หลังจากที่กินเสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเดินต่อได้นะครับ เพราะว่าหนาวมาก แล้วก็แบบเหมือนแบบมีความรู้สึกแบบปวดหัวตึ๊บๆนิดๆนะแบบความสูงอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบ เดินอะไรไม่ได้นะ
ไม่ค่อยสบายตัวเนาะ
ก็เลย
สงสัย
กลับมาพักดีกว่า
แล้วก็สงสัยว่าทริป ก็ ไม่รู้อาจจะไปสูงขึ้นกว่านี้ไม่ได้นะก็
คิดว่า
สบาย
สบายๆไม่ไป ก็ตอนแรกจะไปยะติงนะเพราะยะติงก็สูงแบบเท่าไหร่ 4,000 ขึ้นอ่ะก็น่าจะหนักกว่านี้เยอะก็เลยแบบ
อืม เออ อืมเอาแบบ
คอยว่ากันแล้วกันเอาสบายๆ
เออ อืม
นอนเมืองเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนั้น ประมาณนี้ครับ
กินกล้วย
ฝากรบกวนกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกัน
คืนนี้กินกล้วย
<laughs> ไปแล้วครับ